นาทำนาข้าวเกลือ
ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
มาเจอคนงาม คนงามมาเจอเราบ้านนอก
คนของน้องมาขอพี่พี่น้องก่อน
จะไปอยู่ยังสมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
มาปลูกข้าว รักลูกสาวเป็นเกลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอจะว่ายังไง
แต่ดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
จริงทิ้งให้น้องกินเกลือ
นาปลูกข้าว รักน้องสาวเป็นเกลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอจะว่ายังไง
สุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
อายรักจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ขอเข้าใจ เสียเสีย เอาวันนี้มาเข้าสู่ หมอลำพญาเฮาสิได้อำลาพระจากเฮาพี่น้องเนาะเขาทั้งหมอแคนมาเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่ามันฮอดบ่ายโมงหนึ่งแล้วเนาะจังใดก็ตามเพิ่นว่ามาฮอดแล้วเนาะทั้งมื้ออื่นมีเวียกมีงานต่อไปอีก